สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อสวัสดีวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเพิ่แป๊บเดียว เข้าเดือนมีนาแล้วท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ มาต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะกับแนวทางฮานอยมัดรวมท่านผู้ชมท่านผู้ชม มิทันได้เข้าไปเบิ่งคลิป รัฐบาลไทยแอดมินลงเมื่อวานแน่บ่ท่านผู้ชม แอดมินเว้าความฝันก็เว้าผิดเด้ท่านผู้ชมบ่ทันได้เข้าไปแก้คลิปอยู่ท่านผู้ชม เดี๋ยวขอในเดี๋ยวขอแก้ในคลิปนี้แน่เด้อค่ะเด้อ บ่ได้แก้คลิปเลยท่านผู้ชม เว้าความฝันกะเว้าผิดแหมท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมแนวทาง ฟังแอดมินเว้าจากข่าวเด้อท่านผู้ชม พอหนูหน่อยฝันเนาะค่ะเนาะ ที่ที่ในความฝันนะท่านผู้ชม เลขฝันของพ่อท่านผู้ชม พ่อแอดมินหนูหน่อยเพิ่นฝันว่า รถอ่าล้อรถระเบิดระเบิดล้อหลังเลยค่ะเด้อระเบิดล้อหลัง เลขทะเบียนอ่ามอเตอร์ไซค์สี่แปดสอง แอดมินหนูหน่อยแตกออกให้เนาะค่ะเนาะแอดมินหนูหน่อยแตกออกให้เมื่อวานนี้ท่านผู้ชม บัดที่นี่เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นเอาเลขสี่แปดสองนี่ไปเสี่ยงเสี่ยงแล้วเพิ่นก็อธิษฐานว่าถ้าเลขสี่แปดสองนี่สิออกก็ขอให้ฝันเห็นตัวเลขเนาะค่ะเนาะ พ่อเพิ่นเอาไปเสี่ยงแล้ว เพิ่นก็ฝันเห็นตัวเลขอีหลีท่านผู้ชมฝันว่าได้ไปซื้อลอตเตอรี่ ไปซื้อลอตเตอรี่แล้วมีแต่เลขสี่แปดสองอยู่ในแผงท่านผู้ชม ที่นี่พ่อก็เลยเอาใบหนึ่งเขาก็เลยหยิบ ลอตเตอรี่มาให้ท่านผู้ชม พ่อก็เลยเอาเงินให้เขาร้อยหนึ่งท่านผู้ชม เขาบอกว่าลอตเตอรี่สี่สิบบาทท่านผู้ชมบ่แม่นเงินทอนเด้ท่านผู้ชม บ่แม่นเงินทอนเด้อค่ะเด้อเงิน ราคาลอตเตอรี่ท่านผู้ชม ราคาลอตเตอรี่นั้นสี่สิบบาท พ่อก็เลยยื่นแบงค์ร้อยให้เขาเขาเลยว่าเดี๋ยวถ้าเงินทอนก่อนเขาว่าจังซี่ท่านผู้ชมแอดมินเว้าผิดเขียนผิดพร้อมท่านผู้ชมในคลิป มาที่นี่เขาเอาเงินไปเขาเรียกว่าเดี๋ยวถาเงินทอนก่อน พ่อข้าวหนึ่งเขายื่นหน้าเอิกให้พ่อจับท่านผู้ชมยื่นหน้าเอิกให้พ่อจับนมเขา พ่อก็เลยจับนมเขาจับข้างเดียวเด้อท่านผู้ชมจับข้างหนึ่ง จับแล้วกำพร้อมเด้อท่านผู้ชมกำนมเขา เขาเรียกว่าหายกันเด้อหายกันกับที่ว่าเงินทอนจากค่าลอตเตอรี่ใบละสี่สิบบาทท่านผู้ชม ให้จับนม เป็นแทนเงินทอนเด้อท่านผู้ชมแอดมินหน่อยก็เว้าผิดในคลิปท่านผู้ชมสี่สิบบาทนั่นค่าลอตเตอรี่บ่แม่นค่าเงินทอนเด้อค่ะเด้อ เอ้า อันนี้ก็คือฝันแอดมินหนูหน่อยเนาะค่ะเนาะฝันว่า ฝันเห็นงูนั่นล่ะท่านผู้ชมท่านใดที่บ่ทันได้เข้าไปเบิ่งก็เข้าไปเบิ่ง แต่ว่าเงินทอนนี่บ่แม่นเด้อค่ะเด้อเป็นค่า ลอตเตอรี่สี่สิบบาท เงินทอนนั่นเขาให้จับนม แม่ค้าลอตเตอรี่แทน เด้อท่านผู้ชม เอา แจกข่าวให้แล้วเนาะค่ะเนาะบ่ได้อัดคลิปเด้อท่านผู้ชมแอดมินแจกในคลิปฮานอยนี่ล่ะท่านผู้ชม เอามาเบิ่งแนวทางฮานอยมัดรวมกันเลยเนาะค่ะเนาะฮานอยมัดรวมเมื่อวาน บ่ผิดหวังนะคะเนาะเมื่อวานนี้ แตกไปสามคู่เด้งบนและล่างอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ เด้งบนล่างท่านผู้ชมสำหรับ นอยมัดรวมเมื่อวานนี้สามตัวแตกด้วยเด้อค่ะเด้อสามตัวแตกด้วยแอดมินหน่อยดีใจกับทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ บางท่านเพิ่นกระจอบเอาแต่สามตัวเด้ท่านผู้ชม สามตัวมาบัดได้แม่นได้โลดเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้สามตัวออกตัวใดท่านผู้ชมหกสี่แปดหกแปดสี่หกสี่แปดเนาะค่ะเนาะ ถ้าคูณหกกลับก็จะได้ตรงๆเด้อค่ะเด้อถ้าคูณหกกลับก็จะได้ตรงๆเมื่อวานนี้แตกหกสี่แปด รอบ รอบฮานอย ปกติเนาะค่ะเนาะหกสี่แปดฮานอยรอบปกติเด้อท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ กิจมาแล้วเด้อค่ะเด้อเฉพาะกิจเริ่มมาแล้วนะคะสามตัวแตกด้วยเฉพาะกิจเลขในตารางเนี่ยท่านผู้ชม อย่าเผลออย่าพลาดท่านผู้ชมกิจ เริ่มเข้าแล้วเมื่อวานนี้ท่านผู้ชม สามรอบมัดรวมท่านผู้ชมเด่นหกและเจ็ดวิ่งเจ็ดรูดเจ็ดมาตามนัด เมื่อวานนี้เจ็ด มาเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะเนาะ เจาะแตกเดี๋ยวค่ะเด้อเจาะแตก เจ็ดห้าท่านผู้ชมเจาะแตกไปที่เจ็ดห้า วี ไอ พี วี ไอ พี เข่าเจ็ดห้าเด้อท่านผู้ชม สิบห้าคู่วินเข่าคู่ได้แน่ แปดสี่ตัวกลับ ฮานอยรอบปกติแล้วก็สี่ห้าตัวกลับเหมือนกันฮานอยรอบปกติเด้งบนล่างเด้อค่ะเด้อปกติ วี ไอ พี มาเจ็ดอีก เทียหนึ่งนะคะเนาะ เอาดีใจกับทุกทุกท่านที่ถือสำหรับคลิปนี้มาต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะแนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขเด่นจับวินนะคะ มื้อนี้เลขเด่นมา บ่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เด้อค่ะเด้อแต่ว่าไปได้ท่านผู้ชมไม่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไปได้มา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ท่านผู้ชม เลขเด่นจับวินนะคะเก้าศูนย์หนึ่ง ได้แล้วคือหยุดเด้อท่านผู้ชมได้แล้วคือหยุดนะคะเก้าศูนย์หนึ่งห้าหกเจ็ด เด่นเก้าและศูนย์ สิบห้าคู่วินก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ดและหกเจ็ด เด่นเก้าและศูนย์วิ่งเก้ารูดเก้านะคะ หกคู่เด่นเน้นเจาะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด แล้วก็หนึ่งหกนะคะ เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ฮานอยมาร่วมกับไปต่อได้เด้อท่านผู้ชมไปต่อได้ ต่อมาจะเป็นชุดสามตัวเด้อค่ะเด้อ สามตัวยี่สิบคู่ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่เมื่อวานนี้ก็ แตกนะคะเนาะสามตัวแตก กายะเพื่อยะพาท่านผู้ชมชุดสามตัวท่านใดที่ว่าหลายพานนะคะเด้อพานหากท่านใดที่ว่าหลายกับพานเนาะค่ะเนาะ เข้ามาแล้วอย่าลืมหากท่านใดที่มักแนวทาง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ แอดมินนำแน่เด้อค่ะเด้อ มักชอบกดติดตามบ่มักผ่านเด้อท่านผู้ชมสำหรับชุดสามตัว แอดมินลงให้เฉพาะคุณพ่อคุณแม่ แฟนคลับ เพิ่น มักเท่านั้น ท่านใดบ่มักก็ผ่านเด้อค่ะเด้อ บ่ต้องว่าจังซั่นจังซี่ผู้เขาเจ้ามักก็มีเนาะค่ะเนาะหากเจ้าของบ่มักก็คือผ่านไปเด้อค่ะเด้อ ผู้เพิ่นมักก็มี เพิ่นเล่นตาละบาทเพิ่นก็ได้กำไรท่านผู้ชมถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่ถึงสิไปสามรอบคูณหกกลับไปนำ ก็ได้กำไรอยู่แล้วท่านผู้ชม รอบละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทคูณหกกลับ เอาตรงๆเด้อท่านผู้ชมไม่ต้องไปเต็งโต๊ดหรอก คูณหกกลับไปเลย เอาถ่ายคลิปท่านผู้ชมหากท่านใดที่จะสั่งกาแฟยาสีฟันสบู่ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ สบู่กุนต้าระบบที่ไคเร่งผิวขาว ยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆ เดี๋ยวค่ะเด้อ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพโมโนและเขาชะงุมโมโนบำรุงสายตาและผิวพรรณเขาชะงุมช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ กาแฟกล่องละสองร้อยหกสิบบาท สองกล่อง ห้าร้อยยี่สิบบาท ส่งฟรี ยาสีฟันหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท สองหลอดสามร้อยแปดสิบบาท ส่งฟรี สบู่แพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ส่งฟรี แบบโอนทั่วประเทศไทยเด้อค่ะเด้อ เอ้า ท่านผู้ชม สุดท้ายนี้แอดมินหน่อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ